สวัสดีไปยังท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายเดือนเลยนะครับ อยู่กับงานตักลูกรังครับ บ่อลูกรัง ลูกรังค่อนข้างจะหนาครับ นี่ครับหนามากเลยนะครับ ลูกรัง น่าจะสองเมตรครึ่งได้ครับผม อัดไปเลยครับ รีบกดหลังนะครับผม นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมงานนะครับผม ซึ่ง เป็นทีมงานทำทางด้วยกันนะครับ แต่คนละบริษัทนะครับ นี่ครับ ก็อยากให้เราถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรสอน ไม่ใช่ว่าสอนครับ อยากให้เราถ่ายเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม บางทีก็ทำคลิปก็ไม่รู้จะ พูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่รู้จะบอก เกี่ยวกับอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นหกล้อไอ้มิตซูแคนเตอร์นะครับ หกล้อน้ำมันหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงการตัก ลูกรังกัน เราจะพูดถึงการตักลูกรังนะครับ วันนี้ การตักลูกรังนะครับ เราต้อง คัดพวกหินพวก เศษไม้พวก พวกแบบที่เป็นหญ้าเป็นอะไรออกนะครับ เพราะว่าเวลาตอนที่เขาเอาไปมิก บดอัดเนี่ย เขาจะไม่ให้มีพวกรากไม้หรือพวก เศษหญ้าเศษ วัชพืชเลยนะครับ เพราะว่าบางที ถ้ามีพวกนี้ไปปนด้วยนะครับ มันก็ ความแน่นมันก็อาจจะไม่ไม่ได้นะครับผม แล้วทำให้ทางไม่ได้ตามสเปค ไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับ ในกรณีที่แบบ พวกหญ้าพวกรากไม้มันอยู่ในลูกรังเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราพยายามคัดเกลี่ยออกให้ ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเป็นหินเป็นอะไรที่ผมคัดออกนะครับ ถ้าเราเห็นเราก็เอาออกคัดเคลียร์ออกนะครับ แยกไว้ แต่แต่บ่อนี้ดีนะครับ ไม่ค่อยมีหิน ไม่ค่อยมีพวก เอ่อเศษวัชพืช พวกรากไม้ พวกอะไรต้นไม้ไม่ค่อยมีนะครับ คือ ตักสบายครับผม ไม่ต้องเปลืองน้ำมันแยกหินคัดหินเท่าไหร่นะครับ สบายครับบ่อนี้ นี่เราก็วิ่งกันวันที่ สองแล้วนะครับผม วันที่สองของการวิ่งลูกรังนะครับ เรื่อยๆครับผม งานก็พอมีทำเรื่อยๆครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ ต่อไปก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่ก็รอรอรถหกล้อนะครับ คันที่เห็นข้างหน้านี่คือน้ำมันหมดนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็พยายามจะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ